ส่งเสริมการเรียนรู้พศ ในวันนี้ ซึ่ง ถ้าเราดูเอกสารคร่าวๆเราจะเห็นเกี่ยวกับ หลักการและเหตุผลที่ มีการตรา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้น เจตนารมณ์ก็คือ ต้องการที่จะให้ ประชาชนคนไทย ทุกเพศวัยทุกช่วงอายุ ทุกกลุ่มทุกสาขาทุกอาชีพ ไม่มีเว้นนะครับให้มีการศึกษาเรียนรู้อยู่ต่อเนื่อง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ พัฒนาตัวเอง พัฒนาสังคมพัฒนา บ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ต่อไป ซึ่งถือว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่จะได้มีตัวพระราชบัญญัติตัวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ ก็จะมีการ ขยับฐานะของ สำนักการศึกษา ตามอัธยาศัยนอกระบบเนี่ยนะครับหรือกศน.ที่เราคุ้นเคยนะ ให้มีฐานะเป็นกรม ขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่เขาจะ ทำให้กศน.มีฐานะเป็นนิติบุคคลซึ่งจะทำให้การ บริหารจัดการ ทรัพยากรรวมถึงการส่งเสริม ทุกภาคส่วนในพื้นที่ ให้มีความ ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะผู้จัดทำโครงการ อาจารย์ผอ.นะครับโรงเรียนมณีเสวตและก็ผู้ร่วมเข้ารับโครงการในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความคิดความเห็นของท่าน ที่จะมีต่อร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ ที่จะสะท้อนไปให้ คณะผู้จัดทำร่างกฎหมายได้พิจารณาทบทวนเพิ่มเติมแก้ไขปรับปรุง ให้มันเหมาะสมกับ สภาพของสังคมไทย และก็ก้าวทันกับ เทคโนโลยีก้าวทันกับ วิวัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านก็คงจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็น ให้ ฝากกับคณะผู้จัดทำโครงการเพื่อสะท้อนไปยังกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยการศึกษาธิการดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ ซึ่งเป็นคนของปราจีนบุรีเราเองนะครับ จะได้นำไป ปรับปรุงแก้ไขนะครับให้ถูกต้องตาม เจตนารมณ์ที่พวกเราต้องการนะครับ ไม่ใช่มาแล้วก็มานั่งฟังแล้วก็ให้หมดเวลาแล้วกลับอย่างเดียวนะครับ พวกเราต้องสะท้อนถกกัน นะครับให้มันเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งยวดกับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขา